السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ในการเรียน รูปแบบของการเรียนออนไลน์ ครูอยากให้นักเรียนใส่ความตั้งใจในการเรียนนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่นักเรียนนั้นจะได้รับความสำเร็จนั่นเอง นะครับ เรามาทวนก่อนนะครับว่า ในระดับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นก็คือ ครูขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าครูชื่อครูฮัมดาน มะหะหมัด จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาอากีดะห์เกี่ยวกับวิชาหลักศรัทธาของอันอิสลามนั่นเอง ก็ครูขอย้อนนะครับว่า บทที่ 1 ที่เราเรียนกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องวิชาเตาฮีด วิชาเตาฮีดกับวิชาอากีดะห์นะครับ เป็นวิชาเดียวกันแต่ความหมายเนี่ยนะครับ มันแตกต่างกันในทางภาษานิดหน่อย อากีดะห์นั่นก็คือสิ่งที่หัวใจเรานั้นจะต้องมีการยึดมั่น เอียติกอดเชื่อมั่นนะครับ เช่นรุกลอีหม่านทั้ง 6 ประการเลยนะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาต่อวันสิ้นโลกศรัทธาต่อการกำหนดความดีและความชั่วมาจากอัลลอฮ์เนี่ยอากีดะห์เราต้องยึดมั่นอย่าง 100% เลยเราจะมีการสงสัยไม่ได้ เตาฮีดคืออะไรครับเตาฮีดนั่นก็คือนะครับเราต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียว และเราต้องสักการะต่ออัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวนี่แหละคือความหมายของเตาฮีดครูกำลังจะบอกกับนักเรียนว่าอากีดะห์กับเตาฮีดคือวิชาเดียวกันแต่ความหมายคนละความหมายนั่นเอง นะครับ บทที่1นะครับเราก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนทำนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาทำพร้อมกับคุณครูนะครับเพราะว่าให้นักเรียนเนี่ยนะครับใส่ความตั้งใจไปด้วยเพราะถ้าหากแบบฝึกหัดที่ครูจะให้ทำวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งจากข้อสอบนะครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสในการเรียนเมื่อไหร่มีการสอบนะครับกลางภาคเมื่อไหร่เนี่ยครูจะเอานะครับ แบบฝึกหัดนี่แหละจะออกข้อสอบให้กับนักเรียนนะครับ เรามาดูข้อหนึ่งครับนักเรียนเขาบอกว่า วิชาใดพูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอันอิสลามกอไก่วิชาฟิกขอไข่วิชาหะดีษคอควายวิชาอะกีดะห์ งองูวิชาอัคลากนะครับแน่นอนวิชาพูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาอิสลามที่ครูบอกแล้วก็คือนะครับเป็นวิชาอะกีดะห์นั่นเอง วิชาอะกีดะห์นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปข้อ 2 หลักศรัทธาอิสลามเป็นการเชื่อมั่นด้วยกับสิ่งใดกอไก่ด้วยกับคำพูดขอไข่ด้วยกับจิตใจคอควายเป็นการเชื่อมั่นตามปู่ย่าตายายงองูเชื่อต่อสิ่งที่คุณครูนำมาสอนข้อไหนครับมีการเชื่อมั่นต้องใช้อะไรความมีการเชื่อมั่นครับข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือหัวใจเราต้องมีการเชื่อมั่นยึดมั่นอย่าง 100% จะสงสัยไม่ได้นั่นเองในเกี่ยวกับการหลักศรัทธานั่นเอง 3อะไรคือเป้าหมายของการเรียนวิชาเตาฮีดกอไก่การกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักอัลลอฮ์ ขอไข่การกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักรอซูลขอควายการกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักหลักศรัทธาของอิสลามงองูการกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักบทบัญญัติของอิสลามนะครับเป้าหมายของการเรียนวิชาเตาฮีดที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือการกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักหลักศรัทธาของอันอิสลามนั่นเองนะครับการกำเนิดขึ้นเพื่อรู้จักหลักศรัทธาของอันอิสลามนั่นเอง ต่อไปครับข้อ4สิ่งใด คือการประกอบการปฏิบัติที่ดีนะครับ กอไก่การประกอบ การปฏิบัติที่ดีต้องมีความพอใจต่ออัลลอฮ์ ขอไข่การประกอบการปฏิบัติที่ดีต้องมีความพอใจต่อมาลาอิกะฮ์ ขอควายการประกอบการปฏิบัติที่ดีต้องมีความพอใจต่อท่านรอซูลงองูการประกอบการปฏิบัติที่ดีต้องมีการพอใจต่อมนุษย์ข้อไหนครับ การประกอบการปฏิบัติที่ดีต้องมีความพอใจต่ออัลลอฮ์ครับกอไก่ครับ จากคนอื่นไม่ได้นะครับอัลลอฮ์ต้องมีความพอใจต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะมอบผลบุญให้กับเราถ้าเกิดเราประกอบการไม่ดีเราก็ไม่ได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์นั่นเอง ข้อ5วิชาใดที่มีความสำคัญสำหรับบุคคลที่เป็นมุมินสำหรับบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธาครับที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับที่มีความสำคัญสำหรับบุคคลที่เป็นมุมินนะครับผู้ที่ศรัทธากอไก่วิชาฟิกขอไข่วิชาเตาฮีดขอไข่วิชาหะดีษงองูวิชาตัฟซีรนะครับบุคคลที่เป็นมุมินที่มีความสำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือตอบขอไข่ครับวิชาเตาฮีดนะครับนี่ก็คือนะครับแบบฝึกหัดนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ดูนะครับและก็ดูช้อยที่ถูกต้องอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากมีโอกาสเราได้นั่งเรียนในชั้นเรียนนะครับถ้าหากว่ามีการสอบนะครับกลางภาคเรียนนะครับหรือว่าสอบประจำปีนะครับครูก็จะเอาตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งจากข้อสอบนะครับก็ครูก็จบวิดีโอไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์